น่าเสียดายมากเลยนะ ถ้าวันนี้คุณเกิดมา แล้วมันมีกฎธรรมชาติกฎหนึ่งที่เขาเรียกว่ากฎแรงดึงดูด นะคะ แล้วคุณไม่รู้หรือคุณไม่สนใจในกฎธรรมชาติอันนี้ นะคะ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตเหมือนกับคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือต้องดิ้นรน ต้องไขว่คว้า ต้องพยายาม ต้องกระเสือกกระสน เพื่อที่จะไปถึงฝันหรือเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ บางทีคุณก็เหนื่อยแล้วก็ล้มเลิกไปในที่สุด แต่ถ้าวันนี้นะคะ ถ้าคุณเริ่มรู้ เริ่มเข้าใจกฎธรรมชาติหรือกฎแรงดึงดูดอันนี้ที่ติดตัวคุณมา คุณรีบมาศึกษามันซะ คุณรีบมาทำความเข้าใจมันซะ แล้วมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ย ง่ายขึ้น สะดวกขึ้น เร็วขึ้น อย่าปล่อยเวลาให้มันผ่านไป เพราะกฎธรรมชาติหรือกฎแรงดึงดูดอันนี้นะคะ เขาจะเป็นคู่มือที่ทำให้ชีวิตของคุณง่ายขึ้นค่ะ